สวัสดีค่ะ บ้านใครเจอปัญหาเดียวกับดาวบ้างค่ะ คือซื้อข้าวสารมาเนี่ยไม่ทันไรค่ะ เจอมอดนะคะ เข้ามากินข้าวสารแบบนี้เยอะมากๆเลย นี่ก็เป็นข้าวสารตอนนั้นซื้อมาเนี่ยก็ใส่โอ่งไว้นะคะ
ที่
แล้วก็กินไม่ทันเลยค่ะ เจอมอดมากินก่อนแบบนี้นะคะ มอดเนี่ยเยอะ
ยิ่งเลย
มากๆการใส่โอ่งนะคะ มันจะมีความมืดความอับชื้นนะ ทำให้มอดเนี่ยชอบมากๆเลยค่ะเกิดมอดไวมากๆเลยนะคะ ใส่โอ่งแบบนี้เป็นที่ที่มอดเนี่ยชอบมากๆเลยค่ะเราจะลองตักมาให้ดูชัดๆเลยนะคะ
อันนี้
ว่ามอดในข้าวสารเนี่ยเยอะมากๆแบบนี้เลยถ้ายิ่งเป็นข้าวสารที่เราเพิ่งซื้อมาใหม่หรือสีมาใหม่เนี่ย
และ
ก็จะเจอปัญหามดก่อนเลยมดเนี่ยจะชอบข้าวสารใหม่ๆนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าจะมีทั้งละอองแล้วก็ จมูกข้าวที่น่าจะหวานนะ แต่พอข้าวเก็บนานๆก็จะเจอปัญหามอดแบบนี้เลยค่ะ
เป็น
ยิ่งนี่เป็นข้าวไรเบอรี่หรือเป็นข้าวกล้องเนี่ยโดนมดก่อนเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูวิธีการจัดการกับข้าวที่เราซื้อมากันค่ะ ขอบอกเลยว่าวิธีนี้เนี่ยไม่มีทั้งมดไม่มีทั้งมอดแน่นอนนะคะ และนี่ก็เป็นข้าวที่เราเพิ่งซื้อมานะคะ ก็เอามาใส่หม้อค่ะ ข้าวที่เห็นเป็นแบบนี้เพราะว่าดาวผสมกับข้าวไรเบอรี่ด้วยนะคะ ดาวกินข้าวที่เป็นแบบข้าวผสมแบบนี้ บางทีก็ผสมกับเป็นพวกข้าวกล้องด้วยค่ะ ก็แล้วแต่ว่าจะซื้อแบบไหนนะคะ แต่ครั้งนี้ก็เป็นข้าวไรเบอรี่ค่ะ หลังจากที่เราเทใส่ภาชนะแล้วก็ผสมข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้มาดูวิธีการป้องกันพวกมดมอด
นี้
แบบวิธีที่เราทำแล้วเนี่ยได้ผลแล้วก็เห็นผลดี ไม่มีมดไม่มีมอดมาแน่นอนเลยค่ะ และนี่ก็เป็นตัวช่วยสำคัญของดาวเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวช่วยที่ช่วยไล่พวกมดมอดต่างๆไม่ให้มาอยู่ในข้าวของเรากันเลยนะคะ วิธีนี้เนี่ยเราทำบ่อยแล้วก็ได้ผลดีมากๆเลยค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเราผสมข้าวเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้ ตัวช่วยแรกที่เราหาก็เป็นของในครัวเลยค่ะ ช้อนสแตนเลสแบบนี้นะ มันจะแวววาวแวววาวใส่ลงไป ตามด้วย พริกค่ะ อันนี้เป็นพริกแห้งนะคะ ใส่ลงไป ตัวพริกเนี่ยก็จะมีกลิ่นนะ ที่ทำให้แบบ มดหรือพวกมอดต่างๆเนี่ยไม่ชอบค่ะ ส่วนช้อนเนี่ยก็จะมีความแวววาวแวววาวแบบนี้ เห็นไหมแวววาวแวววาวแบบนี้นะคะ ก็คือมันก็จะพวกมอดต่างๆจะไม่ชอบนะ เพราะพวกมอดต่างๆเนี่ยจะชอบความมืดนะคะ เราจะใส่ช้อนลงไป พริกตามด้วย ใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดเนี่ยก็อย่าลืมเอาไปตากให้แห้งก่อนนะคะ จะได้ไม่มีเชื้อราค่ะ ตากแห้งก่อนนะ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปด้วย ตามด้วยนี่ค่ะ ที่เห็นอยู่นี่นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราใช้แล้วทดลองแล้วได้พวกมดต่างๆได้ดีมากๆ มดมอดนะคะ ที่เห็นอยู่นี่คือสารส้มค่ะ หาเป็นก้อนๆแบบนี้อย่าใช้เป็นผงนะ ใช้เป็นก้อนๆแบบนี้เลย ใส่ลงไป แบบนี้ค่ะ แค่นี้เอง นะ สารส้มเนี่ยเราจะถ้าเรามีหลายๆก้อนก็ใส่หลายก้อนได้นะวันนี้หาได้ประมาณสามก้อนแบบนี้ก็ใส่ไปแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็ จัดการปิดไว้ค่ะ เวลาใช้เราก็เปิดแบบนี้ แค่นี้เองค่ะ เราทดลองแล้วก็คือพวก มอดมดต่างๆเนี่ยไม่เข้ามายุ่งกับข้าวของเราเลยนะคะ ข้าวสารของเราเนี่ยเวลาใช้ก็ เราเอาไปซาวนะแล้วมันก็จะแบบว่าสะดวกสะอาดนะไม่มีพวกมดมอดเลยค่ะ ใช้ได้นานด้วยนะ สูตรนี้ดีมากๆโดยเฉพาะเนี่ยค่ะ กลิ่นเขาเนี่ยจะช่วยไล่มดอยู่แล้วนะ พวกสารส้มแบบนี้นะคะ และนี่นะคะก็เป็นอีกสูตรง่ายๆที่ดามาแชร์ค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปใช้กันดูเป็นเคล็ดลับใกล้ตัวเลยนะคะ ลองเอาไปทำตามกันดู สวัสดีค่ะ